เออสั่งมาเด้อจ้ะ อุ้ยมีแต่ใส่นี่เลย เปิดมาเลยก็เห็นปลาไหลเลยล่ะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้บ่ได้หนุ่ยบ่ได้ไปทายเขายามบังลันนะคะแต่ความว่าอากาศมันเย็นบ่ไหวพี่น้อง เย็นแห้งว่าเพิ่นไปสลาวุธเพิ่นไปประมาณตีสามเลยมายามรอบตอนเช้าเอาแทนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สองสาวนุ้ยบ้านผือหาของป่าเด้อค่ะมื้อนี้หนุ่ยกับสลาวุธกะ มายามรอบคือเก่า มาสายเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าคือเก่าล่ะค่ะ อากาศเย็นย่านตาย หมายแรกเด้อค่ะรอบสองอันแรกสิหมานบ่หมานจะไปเบิ่งกันค่ะหมายแรกสลาวุธลงไปแล้วพี่น้องอู้อู้อุ้ยตัวหลงถัง รอบอันนี้บ่ค่อยเข้าเนาะถ้าว่าไปแล้วอุ้ยน้ำก็ลดน้อยลงเด้อค่ะ เดี๋ยวเขาก็สิปล่อยน้ำมาว่าแม่นได้แต่บักหอยให้ปลา <laughs> มันแช่น้ำไว้โดนมันหัก อ้าวบ่เอาถังนะคุณบ่เอาขึ้นมาคืน เพราะว่ารอบนี้มันบ่โอเคแล้วมันบ่ค่อยไตมันบ่ค่อยได้แช่มันไว้คือเก่าคือเพิ่นสิเอาบักหอยบ่ได้พอโตมีมื้อหมานมื้อบ่หมานล่ะค่ะพี่น้องมันข้าวมันแตกกอล่ะค่ะข้าวมันแตกหน่อล่ะข้าวนาปังเด้อค่ะหมายสองแล้วพี่น้องน้ำเย็นจ่อยๆ เฮ้ฉันรู้ว่าเธอไม่ให้ฉันลงหรอก เพราะเธอเป็นห่วงฉัน <laughs> หมานบ่ครับถ้ามึงเด้อบ่มีป่าลงโอ้ยบ่มีพะโตพี่น้อง <laughs> จะสิกะมีอ้าวมึงอันต่อไป อันสองเลยครับพี่น้อง มีปลาพะโตบ่ บ่มีคือกันพี่น้อง <laughs> เออ ปลาคอน้ำหมอกสองโต บ่เอาบ่เอา ก็ถือว่าเดี๋ยวมายามรอบของมื้อนี้ล่ะเด้อค่ะ แล้วมื้อนี้ถือว่าบ่บ่หมานเลย ได้อยู่แต่ว่าบ่เอาขึ้น มันน้อยโพด ค้างไว้คือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็จะกลับเข้าไปบ้านแล้ว ยามรอบบ่หมานก็เปลี่ยนเป้าหมายล่ะค่ะ มาเก็บผักกะเดาแทน เอาไปแจ่วป่นเด้อค่ะ อย่างไรก็มีปลาคอน้ำหมอกขังไว้อยู่ <laughs> ประหยัดไปอีกแบบหนึ่งนะคะพี่น้อง กระเด้านี่ก็กำลังงามงาม แต่ว่ามันก็ถือเขาลักตัดไปหลายอยู่พี่น้อง เขามาลักตัดงามันแล้วก็เก็บดอกไปขาย คือต้นไม้ย่างเกงคือลิงอะ <laughs> เจ้าเป็นลิงกับชาติมาเกิดใช่ไหม นี่พี่น้อง มีคนเขามาตัดมันไหม เขามาตัดต้นมัน คนทางอื่นดอกว่า อุ้ยอุ้ยมันพลอยเด้อครับ อืม เป็นดอกแล้วก็มี แต่ก็งามคือเก่า เอ้า <laughs> บ่ได้หยัง เอาบักหอยไป เฮ็ดเมนูมื้อนี้เด้อค่ะ อืม แช่ไว้แล้ว ไปไปเบิ่งว่าหน่อยสิ เอาบักหอยไปเฮ็ดแบบใดกินเด้อค่ะพี่น้อง อ่า ต่อคลิปเลยค่ะพี่น้อง เมนูต่อไปที่จะทำวันนี้ก็คือ สิผัดบักหอยจูบกินเด้อค่ะ นี่ค่ะ ล้างเอาขี้ดินออกให้หมดก่อน อันนี้มีน้องสาวให้มาเด้อ หนูบ่ได้ไปงมเอง เพิ่นไปเก็บมาในสางที่เขาสูบแล้ว เพิ่นก็เลยแบ่งมาให้หนู หนูก็เลยจะทำกับข้าวนะคะวันนี้ สับดากหอยเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้อง นี่คือวัตถุดิบมื้อนี้นะคะ แล้วหนุ่ยกะสิอ่อมใส่ ไม่ใช่อ่อมสิ หนุ่ยจะผัดใส่ใบอีเลิศนะคะหรือว่าใบชะพูนะคะ สวัสดีครับพ่อใหญ่จัสเปอร์ เลิกเรียนแล้วนะครับ มาทันแม่ทำกับข้าวพอดี เมนูวันนี้คืออะไร
ลูกหัวจุกครับ
หอยจูบใส่อะไร
ใส่ผักครับ
ใส่ผัก หนูกินได้ไหม
กินได้ครับ
จริงเหรอ
กินครับ
มันเผ็ดนะลูก
แต่แต่หนูเป็นคนไหนแล้วครับ หนูกินได้ครับ
โอ้ หนูเป็นคนใหญ่แล้วครับ ใครไปเล่นกองเฟืองแม่
ดูครับ
นี่ค่ะ ผัดใส่พริกด้วยนะครับ ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อืม แล้วก็แม่เดี๋ยวแม่จะทอดปลาดุก แม่นุ้ยจะทอดปลาดุกไว้ด้วยนะคะ เผื่อเด็กกินไม่ได้
ปลาดุก ปลาดุกเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดครับ ไม่เผ็ด กินกับสะเดา กินกับป่นสะเดาป่น แล้วก็แจ่วสะเดา อุ้ยเข้ากันเข้ากัน ไปจ้ะ เดี๋ยวไปทำกับข้าวกันเลย ใช่ไหมลูก เมื่อวานเป็นอะไรนะ
หนูเสียใจไม่ได้เล่นกับใครแล้วก็แล้วก็ ก็คน แม่เขาเข้าสู่กินอ่ะ
เอาเหรอ หนูเสียใจที่ไม่ได้เล่นกับใคร ทำไมไม่มีใครเล่นกับหนูอะลูก
ไม่รู้ก็พอรู้
แล้วไม่มีใครเอาข้าวให้กินด้วยเหรอ
ใช่
ใช่เหรอลูก หนูไม่ได้โกหกใช่ไหม เอาไม่มีใครเอาข้าวให้กินแล้วหนูกินข้าวหมดกี่จานลูก ฮะกินข้าวหมดกี่จาน
เดี๋ยวหนูหนูไม่รู้อยากกินข้าวอ่ะ
แม่กำลังทำให้อยู่ รอแป๊บนึงนะครับ
เฮ้
สุดยอดไหมลูก
ชอบ
ปลา กินมือเลยเหรอ
ใช่
วันนี้กินปลาอะไรครับ
ปลาดุกครับ
เลิกเรียนมาก็หิวข้าวเลย
ห้า ข้าวหก
กินดีๆ เอาช้อนไหมลูก
อุ้ยจำเพื่อนอีกแล้วเหรอ
เปื้อนนิดเดียวเอง
เลือกว่าย้อนมา
อุ้ยบักสำอาง
เหงือกไหลแล้ว
ไม่เอา
แม่น้ำเมืองหนูไหล
อะไรนะ
น้ำเมืองหนูไหล
หรอ
ใช่
โหยวันนี้กินข้าวแต่แบบ
อืม
แต่หัววันเลยอะเนาะน้องเปิ้ลเนาะ
อืม
เปิ้ลไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้วใช่ไหมลูก
ค่ะ
อืม
แม่ทำอะไรอ่ะ
ล้างจาน
แม่อะไรไปทิ้ง
เอาเศษอาหาร เอากินกินกิน จะได้ไปรับที่
อ้าวแม่เป็นอะไร
อะไร
แม่ใส่หอยเร็ว
ย่างย่างแป๊บนึง หิวเหรอ
ใช่
กระเด็นใส่เธอนะ เอามาดูแม่จะใส่หอยแล้ว ทุกคน อืม กินได้แน่นะ เผ็ดนิดนึงนะ อย่างแล้ว ใส่รสดีผงชูรส แค่นั้นเลย แล้วก็ผัดหอยไปก่อน รอหอยสุกนะคะ
หอยยังไม่สุกคะ
หอยยังไม่สุกนะครับ รอก่อนนะครับหอมเหลือเกิน หอมไม่ปุ๊หอมไม่เป้อ กะทิแช่แข็ง ท่านละลายค่ะ อะไรนะลูก ใส่ใบชะพูลงไปค่ะ ใส่ไปหลายๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวมันก็หดลง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้อง สำหรับ ผัดหอยสูตรหนุ่ยเด้อค่ะ เฮ็ดจังไดก็ได้ค่ะบ่มีผิดมีถูก คลิปนี้ก็สิจบลงซ้ำนี่ล่ะค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ